สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher Nin นะคะ และก็เพจพาชมประจำรถขุด by Teacher Nin นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ ที่แคนดงนะคะ ภารกิจ ด่วนค่ะพี่โมนะคะ จมน้ำค่ะ สาเหตุก็น่าจะเกิดจากที่ผนังกั้นน้ำมันแตกนะคะ แล้วก็น่าจะไม่ได้เอาแมคโครขึ้น อาจจะคิดว่ามันไม่น่าจะแตกแต่พอดี น้ำมันไหลเชี่ยว น้ำมันไหลแรงค่ะ ดู นี่ยังไหลแรงอยู่เลย ไอ้ก็เหตุ เกิดจาก ไม่คาดฝันนะเนาะ ไม่คิด ก็ผนังหนาอยู่นะ เนี่ย รถเดินได้อะเป็นทางรถเดินได้เลยอะ น้ำมันน่าจะไหลแรงมากเลย ก็เลย ทะลัก เข้ามา เรียบร้อยพี่โมเรานะคะ น่าจะเป็นรถใหม่ด้วยดิ เมื่อกี้ยังไม่มีรอยถลอกเลย อันนี้ก็กำลังวางแผนนะคะว่า จะเอายังไง เมื่อกี้เอาแมคโครมายืนตรงนี้ ตรงที่มีคนยืนอยู่อะค่ะ ลองดึงแล้ว มันดึงไม่ได้นะคะ ดึงจากก้น ดึงไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนมุมใหม่ไปอยู่ด้านนู้น แล้วก็ใช้โซ่ใช้สเตย์ นะคะ ดึง ก็ยังไม่ได้ แต่เหมือนแม่ยุ้ยว่าจะไปเอาแมคโครมาอีกคันหนึ่งนะคะ ก็ ถ้าไม่ดึงวันนี้ก็กลัวน้ำมันจะเยอะกว่าเดิมอีกนะคะ ตอนนี้มันก็จะเกือบมิดหัวเก๋งแล้วอะอีกนิดนึง เกือบถึงท่อไอเสียละ อันนี้ก็น่าจะจมตั้งแต่เมื่อวานนะคะ จมตั้งแต่เมื่อวาน น้องนอนอยู่ในน้ำตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย มาลุ้นกันค่ะว่า น้องจะขึ้นไหม คนมาให้กำลังใจก็เยอะ กำลัง มัด สลิงอยู่ ตอนนี้เปลี่ยนจากสเตย์เป็นสลิงแล้ว แต่หนูมองว่า มันน่าจะยากนะ หนึ่ง ด้วยระยะระหว่าง sumitomo กับ โกเบอะมันค่อนข้างไกลนะคะ มันใช้ทั้งสเตย์ใช้ทั้งสลิงใช้ทั้งโซ่มัด ไม่ขยับเลย แล้วมันดึง ไม่ใช่ทิศทางของมันด้วยอ่ะ เนี่ยดึงแบบ เฉียง กลัวอย่างเดียวกลัวดินใส่คนเนี่ย แต่เราอยู่ในระยะที่ปลอดภัยนะคะ คิดว่า น่าจะกระเด็นไม่ถึงนอกจากจะหลุดแล้วกระเด็นแบบ ปึงปัง อันตรายนะนี่ เห็นไหม ไม่ขยับเลย คันที่ขยับคือนี่คันนี้ขยับนะ แต่พี่โม่ไม่ขยับเลย ไม่ได้มันผิดทิศด้วยหนึ่งนะคะมันผิดทิศทาง แล้วก็เนี่ยถ้ายืนตรงเมื่อกี้ถูกแล้วนะ ดึงจากก้นนะคะ เพราะว่าทิศทางของขาของ ตีนตะขาบอะ แต่ถ้า ตีนมันเอียงไปทางนั้นอะโอเคดึงได้อยู่ น้ำไหลแรงมาก เจ้าของรถน่าจะคิดหนักเลยนะ ดูดิ ดูความแรงของน้ำนะคะ เนี่ย ดูเสียงฟังจากเสียง โอ้ ลมแรง ดีแต่ว่าวันนี้ไม่ค่อยมีแดดแต่ก็ร้อนอยู่นะ ไม่ไหวคันเดียวไม่ไหว น่าจะต้องรออีกคันหนึ่ง จะขึ้นไหมแค่นั้นแหละวันนี้เนี่ย จะว่าถ้าจะบอกว่าทำไมไม่เอาเครนมาเครนลงไม่ได้แน่นอนค่ะจมขนาดคนเดินมายังจะจมเลยเมื่อกี้ ถ้าจะต้องแมคโครรถไถที่ลงมาได้นี่แมคโครกับรถไถนะคะ น่าจะต้องใช้หลายคันอะจริง ถ้าฝนวันนี้ตกอีกนี่โอ้โหหนักกว่านี้นะเนี่ยน้ำอะ เพราะน้ำมันเป็นแบบ อ่างขนาดใหญ่นะคะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะว่า เขาจะวางแผนยังไง แบบไหนนะคะ น่าจะต้องเปลี่ยนแผนใหม่อีก โอเคนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Teacher Ning นะคะ แล้วก็เพจพาชมรถดำรถขุด by Teacher Ning ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ